โอเคครับ อยู่กับผม GuyCaster Channel วันนี้เราจะมาแจกรหัส One Piece Bounty Rush กันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เป็นรหัสเจ้าโอเด้งนั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้แจกรหัสมาประมาณ สองวันนะผมรู้สึกน่าจะสองหรือสามวันนี่นะครับนะ ก็มีธุระนิดหน่อยนะครับ ก็เลยมาแจกรหัสโอเด้งเลยนะครับนะ แทนแบบรหัสชดเชยนะ นะ ก็เจ้า อี เอ็กซ์ นะครับ คู่กับเจ้า เอ่อ ซันจิหน้ากากโซบะนั่นเอง โห สายวิ่งและสายเขียวเหมือนกันด้วยนะครับนะ เหมาะแก่กับคนที่ชอบป่วนนั่นเองนะ สองตัวนี้ป่วนเก่งมากเออนะ เจ้าโอเด้งก็ป่วนด้วยนะครับ ป่วนดึงธงแบบไม่มี skill ขัดได้นะ ยกเว้นแบบ เอ่อ knockback อะไรแบบนี้ครับนะ แล้วก็เจ้าหน้ากากโซบะหายตัวได้นะครับนะ ซึ่งก็ ก็โอเคนะครับนะ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมที่ได้ไปแล้วก็ฝากรับของรางวัลด้วยนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นของรางวัล แล้วก็ผมขออนุญาตดูตู้สักครู่นะครับ ก็จะเป็นตู้เดิมนะ แต่ว่าตู้เด้งเหลือหกวันแล้วนะ พอจะครบเดือนหนึ่งแล้ว ส่วนเจ้ามอโก้ก็มาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามรีนะครับนะ มาแจกทุกๆวันนะครับ ส่วนเดี๋ยวปู่เคียวเคียวโกโร่ไหมเฮียใช่เฮียโกโร่ก็ตามนั้นครับนะ <coughs> นะครับ ก็แจกแล้วครับ นะ โอเค ชิบชิบโอเคครับผม นี่นะรหัสนี้นะครับท่านผู้ชม เอาไปเลยนะครับนะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปรีใหม่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากนะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมรี ไอ ดี หรือทำคลิปใหม่ต่อๆไปกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายยู